ไอ้หอกหัก
มองไปทางนี้มองไปทางนี้
ทำไมวะไอ้หาลากไส้
เล่นนี่
เฮ้ยมันเล่นดีๆมึงจะโดน
Action
มึงก็แอคหรอก
รู้สึกยังไงกับพจน์อานนท์จ๊ะ ไม่ดีโอ้รู้สึกไม่ดีทำไมอ่ะ นี่นี่ตอนละพ่อ
คนอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้งั้นปากให้อยู่สุขเลย
แล้วรู้สึกยังไงกับพระเอกที่ชื่อแจ๊ส
ก็ไม่ดีเหมือนกัน ก็เพราะที่ไม่ยุ่งเรื่องชาวบ้านน่ะ
หลวงพี่แจ๊สโคตรซิ่ง คือการ collaboration ระหว่างผู้กำกับหนังมีมในตำนานอย่างพจน์อานนท์ร่วมกับตลกอันดับต้นๆของเมืองไทยวินาทีนี้แจ๊ส สปุ๊กนิคผนึกกำลังเสิร์ฟความฮาซิ่งแบบโดนเส้น
หนึ่งสองไปไปหลวงพี่ไป
พี่โบก็จะเป็น เฮนำซะส่วนใหญ่นั่นแหละ เราก็มีหน้าที่แชร์ นู่นนี่นั่นอะไรกันไป ซึ่งทุกครั้งเราก็ชอบนะ ชอบในในตัวของพี่พจน์อะเพราะว่าเขา sharing กับเรา เขาค่อนข้างให้เราเป็นตัวเองในเรื่องของคำพูดหรือนู่นนี่นั่นถ้ามันเป็น character ตัวเองนะมันดีเราได้คิดในระหว่างทางด้วยเขา บอกมาด้วยเราเสนอด้วยอะไรเงี้ยมันก็ มันก็สนุกดีอะ
มึงลองปรึกษาแม่ไหม
ไม่ต้องปรึกษา
ลูกมันจะปรึกษาทำไมไม่ครับปรึกษา
อ้าวมึงจะปรึกษาทำไมวะ
เมดเมดตันตันจะจะสับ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 เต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 
การได้มาเจอพวกป้ารัตนาหรือเจอเอกคุงอะไรพวกเนี้ยพอผมมาเจอเนี่ยผมกรี๊ดเลยแล้วผมชอบมากเป็นเพราะพี่พจน์อะทำให้ผมได้มาเจอคนเหล่านี้เราเคยได้ยิน คำคำนี้มานานแล้วหนังแบบพจน์อานนท์ หนังพจน์อานนท์ไม่มีบทแกมีบทต้นจนจบแกมีหมดแล้วอะซีนนี้จะถ่ายอะไรแล้วไม่ไม่ได้เป็นลายลักษณ์อักษรด้วยทุกคนจะต้อง concentrate ในการฟังอะมันยากนะคือนักแสดงที่มาเล่นกับแกใช้ skill สูงเพราะฉะนั้น เราจะเห็นว่าบางทีแกเอาป้ารัตนามาเล่นเอาเอกคุงมาเล่นเอาหลายๆคนมาเล่นที่เรารู้สึกว่าไม่ค่อยจะ control ได้แต่แกสามารถ control แล้วก็นำมาประยุกต์ใช้กับหนังแกได้แกจงใจให้หนังมันเป็น comedy จริงๆแกจึงทำงานแบบนี้แต่ทำงานอยู่บนพื้นฐานของความตั้งใจนะซึ่งผมแบบโคตรชอบเลยอ่ะ มันมีความสุขอ่ะ งานมันถึงออกมาแล้วมันดูสนุก มันออกมาจาก by heart แก